เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของยี่ห้อ Bonchi ที่ทางร้านเรานำมารีวิวนำเสนอคุณลูกค้านะครับ เครื่องตัวนี้จะเป็นรุ่น สามร้อยห้าสิบ บาร์ และมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานได้ถึง สาม ระบบในตัวเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง ต่อตรงจากก๊อกก็ได้นะครับ สายยางเสียบเข้าตัวเครื่องเลย ระบบที่สอง สามารถดูดน้ำจากถังก็ได้นะครับ ตรงนี้จะได้ความสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องลากสายยางยาวๆนะครับผม และระบบที่สาม สามารถปั่นโฟมล้างรถได้ในตัวเลยนะครับ และตัวนี้ช่วงเปิดตัวทางร้านเราจะคิดเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสินค้าอยู่ที่ไหนทั่วไทย เราจัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน ค่อยชำระเงินหน้าบ้านนะครับ ไม่ต้องโอนเงินมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของแถมในชุดที่จะแถมให้นะครับ เริ่มจากสายอัดฉีดก่อนนะครับ เป็นไฮดรอลิกตัวหนายาว สิบ เมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระป๋องสวมปลายปืนสำหรับพ่นโฟมนะครับ สายยางที่แถมให้สำหรับดูดน้ำจากถังนะครับ ข้อต่อเข้าตัวเครื่องจะมีสองตัว ตัวกรองสิ่งสกปรกเข้าปลายสายยางนะครับ และก็ปืนอัดฉีด ปืนตัวนี้จะเป็นรุ่นอัปเกรดมาใหม่นะครับ เป็นปืนสั้นนะครับผม หรือว่าสามารถต่อเป็นปืนยาวก็ได้นะครับ ตรงนี้แท่งเป็นพลาสติกปลอดภัยหายห่วงเลยนะครับผม ใช้งานเป็นปืนสั้นหรือปืนยาวก็ได้ อันนี้เป็นแคตตาล็อกนะครับ และก็จะมีข้อควรระวังของการใช้งานนะครับ ก่อนใช้งานก็อ่านข้อควรระวังก่อนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเครื่องฉีดน้ำ Bonchi นะครับผม อันนี้เราต่อเป็นปืนยาวเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องจะเป็นตัวตัดออโต้นะครับ ถ้าไม่กดไกปืนเครื่องก็หยุดทำงาน ปลายปืนถ้าเราหมุนก็สามารถเป็นน้ำกระจายได้นะครับ นะครับ แล้วก็ส่วนกระป๋องที่แถมให้นะครับ ถ้าเราสวมปลายปืนก็สามารถพ่นโฟมได้นะครับผม ถ้าถอดออกนะครับผม ก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับ ตรงนี้จะได้ความสะดวกสบายเวลาล้างรถเลยนะครับ นะครับผม ตอนนี้เราต่อระบบที่สองดูดน้ำจากถังนะครับ ไม่ต้องลากสายยางมาเลย สำหรับคุณลูกค้านะครับ ที่คิดว่ากระป๋องเนี้ย เวลาเราล้างรถ ฉีดแป๊บเดียวก็หมดนะครับ ต้องมานั่งเติมเสียเวลา เราก็สามารถใช้ระบบที่สามนะครับ ปั่นโฟมล้างรถได้ในตัวเลยนะครับ วิธีการทำก็สายที่ดูดน้ำเปล่าอยู่นะครับ เอาไปจุ่มในถังที่ผสมน้ำยาล้างรถไว้ แล้วเดี๋ยวก็ฉีดไล่น้ำเปล่าออกก่อนนะครับ นะครับ แค่นี้โฟมก็มาแล้วนะครับ สะดวกสบายกับการใช้งานนะครับผม ถ้าเอาสายที่เราดูดโฟมไปจุ่มน้ำเปล่า ก็จะกลายเป็นน้ำเปล่าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแรงดันบาร์กันนะครับผม เครื่องตัวนี้ต่อปืนยาว ขึ้นถึง สี่ร้อย บาร์เลยนะครับ โอเคครับ ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ